สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดที่ส่งเกรดกับทาง HGA รอบที่ 2 นะครับ ก็เราก็ได้ส่งการ์ดเพิ่มไปอีกจำนวน 9 ใบ แล้วก็ได้รับเลือกด้วย ก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูกันว่าการ์ดที่ผมส่งอ่ะ ผมส่งการ์ดอะไรไปบ้าง ทำไมถึงส่งเช่นกันครับ ก็มาดูกันเลยใบแรกครับผม รอบแรกตัวนี้เราเลือกที่จะส่งการ์ด Leicester City ครับ ตัวนี้เป็นนักเตะก็คือคาสลาโซยุนซูของ Leicester City ตัวนี้ผมส่งก็อยู่แล้วเพราะผมเป็นแฟนของ Leicester City แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือการ์ดใบนี้เป็นการ์ด one of one ครับ ซึ่งเป็นการ์ดใบเดียวในโลกนี้ครับ โดยตัวนี้จะเป็นสีแพลตินัมไม่เหมือนตัวอื่นครับผม ก็เลือกที่จะส่งเกรดไปแล้วก็เลือกตัวป้ายมันเป็นตัว custom อยากรู้ว่าเขาจะออกแบบมาเป็นสไตล์ไหน เป็นโลโก้เลสเตอร์หรือเปล่า หรือ one of one หรือจะออกแบบยังไง เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับผม ใบที่ 2 ครับ โซยุนซูเช่นกันนะครับ เป็นเลสเตอร์ เสียดายนะที่ตุรกีตกรอบไปไม่งั้นก็จะทำให้ value ของการ์ดมันมีมากขึ้นอีก แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้ก็ส่งไปเป็นการ์ด RC ครับ โดยตัวเนี้ยที่เราเลือกคือมันเป็น rookie แล้วก็มันเป็นการ์ดที่ Blue on Blue ก็คือเนี่ยเป็นตัวขอบมันจะเป็นสีฟ้า ซึ่งเข้ากับทีม Leicester City ครับนะมันจะดูเข้ากัน โดยตัวนี้ผมส่งไปผมเลือกเป็นสีให้มัน match กับการ์ดก็คือออกเป็น match ทีมครับ ตัวนี้ก็คือเลสเตอร์อยู่แล้วสีฟ้า ก็จะป้ายก็อาจจะเป็นสีฟ้าดำฟ้าขาว ซึ่งขึ้นอยู่กับเขาออกแบบมาครับ ถัดไปครับโซยินซูเช่นกันใบนี้ก็จะเป็น rookie ครับ rate rookie เห็นไหมนี่ก็เป็น rookie card เช่นกัน โดยตัวนี้ก็ run นี่ทับ25ด้วย ออกเป็นสีทองทองแล้วเป็นการ์ดพิเศษเพชรพูฟนะ ก็เป็นทั้ง rookie run ต่ำ แล้วก็การ์ดพิเศษ ตัวนี้ผมน่าจะเลือกเป็น match card ครับ เพราะผมอยากได้สีทองกับฟ้าบนตัวป้ายของการ์ด ใบต่อไปครับ ตกรอบอีกแล้วเช่นกัน โจชัวคิมมิช แต่ตัวนี้เป็นลายเซ็นเลยเนี่ย ของ กองกลาง ทีมชาติเยอรมัน ที่ผมส่งเกียรติก็ นี่เลย เพราะว่าหนึ่งรันต่ำด้วยแล้วเป็นตัวที่นักเตะดังของเยอรมัน แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกก็ผมก็ชอบนักเตะคนนี้อยู่เป็นพิเศษอยู่ นี่ ตัวลายเซ็นที่เราดูมาก็จะเป็นลายเซ็นแบบเต็มสวยงามครับ แล้วก็ ตัวที่ผมเลือกเป็น custom ไป ที่ตัวป้าย อยากจะรู้ว่าเขาออกแบบมันยังไง เพราะตัวการ์ดมันแดงหมดเลย เขาอาจจะเอาไอ้ตัว สัญลักษณ์ของตัวเนี่ยท็อปเมอร์ลินขึ้นมาอยู่ก็ได้ แล้วก็ใบ โลโก้ของบาเยิร์นมิวนิกขึ้นมาอยู่ บนตัวป้ายก็ได้ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ว่าจะได้ การ์ดแบบไหน สองใบเลย ตัวนี้ตัวดังครับ เออร์ลิงฮาแลนด์ตัวที่เป็น RC ของเขาตอนที่อยู่ทีมเรดบูล มา ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะส่งการ์ดใบนี้นะ แต่ พอไปเห็น มีคนส่งการ์ดใบนี้ไปเกรดกับทาง HGA แล้วก็เลือก custom มา custom มันออกมาสวยดี มันจะออกมาเป็นเนี่ยสี ตรงนี้ครับ ที่เราเห็นก็คือ สีชมพูฟ้า ตัวเนี้ยขึ้นมาอยู่บนข้างบนทำให้การ์ดดูเฮ้ยแปลกตาดูพิเศษ เพราะปกติตอนนี้ไอ้รุ่นเนี้ยผมว่าตอนแรกจะส่ง HG ไอไม่ใช่กับ PSA เพราะว่า PSA มันแบบเป็นตัวมาตรฐาน แล้วก็เราสามารถไปขายต่อราคามันก็จะดีครับ แต่ว่าเลือกเกรด HGA ทั้ง2ใบเลย เพราะว่า ตัว ป้ายมันสวยอะก็เลยเฮ้ย เอาล่ะ เราต้องสักหน่อยแล้ว แล้วก็มันเกรดมาแล้วได้เร็วด้วยอะ ตัวต่อไปก็ Erling Haaland เช่นกันครับ ตัวนี้รุ่นท็อปดอร์ทมุนด์ ตัวนี้ผมเลือกเป็น match กับตัว match team เป็นสีเหลือง ก็จะอาจจะเป็นสีดำเหลืองอยู่ข้างบนครับที่ตัวที่ป้าย ไปที่นี่ เห็นคนส่งเกรดเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เลยส่งไปมาครับ ตอนนี้ราคามันลงมาแต่ว่า น่าจะรอทางฮาแลนด์เขาย้ายทีม ก็ราคาถ้าเขาเล่นได้ดีราคาก็จะพุ่งขึ้นอีกครับ ใบต่อไปครับ เจมี่วาร์ดี้ครับ ใบนี้ก็ basic เลย เป็นตัว Silver Prism Blue ตัวเนี้ยฮะ ถ้าที่เห็นมันจะเป็นฟอยล์แล้วก็ตรงขอบมันจะเป็นสีฟ้าซึ่งเข้ากับชุดของทีม Leicester City ครับ นี่ โดย การ์ด ตรงป้ายผมก็จะเลือกเป็นตัว match ทีมเช่นกันก็เป็นสีฟ้าครับเข้ากับทีม ใบสุดท้ายครับอดีตนักเตะ ของเลสเตอร์ซิตี้ครับขายให้กับแมนยูไปแล้ว ก็ไปเป็นกัปตัน ทีมให้กับแมนยูแฮร์รี่แม็กไกวร์ ตัวนี้ก็ได้มาพอดีก็เป็นตัวสี ขอบสีแดงเลย Red on Red เป็นแม็กไกวร์ที่เป็นฟอยล์แล้วก็ขอบสีแดงก็ส่ง ควรค่ากับการส่งเกรดครับตัวนี้ แล้วก็ส่งเป็นตัว match ทีมเช่นกันซึ่งเราก็จะได้ป้ายออกเป็นสีแดง ครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดชุดที่2ที่ผมส่งกับทาง HGA ครับก็มีจำนวนเนี้ยเท่านี้ครับก็จะเน้นเป็นพวกเป็นการ์ดเป็นทีมแล้วก็มีทั้งการ์ด ที่เราต้องการอาจจะมาขายด้วยทำราคา นะครับ ให้ดูอีกทีนึง นี่ฮาแลนด์นี่เกรดปุ๊บขายได้ราคาดีถ้าคะแนนออกมาดีนะเดี๋ยวเรา ค่อยไปขายตอนที่มันย้ายทีมฟอร์ม เทพขึ้นกว่านี้ครับ ส่วนใบนี้ก็ดูก่อนนะฮะเราจะเก็บไว้ ดูก่อนว่าป้ายออกมาเป็นไงหรือว่าเราจะอาจจะขายก็ได้ ส่วนพวกนี้เก็บครับเนี่ย rookie พวกการ์ด rookie เนี่ยเราควรเก็บไปเลยเพราะต่อไปในอนาคตมันจะมีราคาครับยิ่งตัว แบบที่ฟอร์มดูดีมีอย่างเงี้ย โซยุนซูอ่ะเขาในอนาคตก็จะมีทีมใหญ่ๆคว้าตัวเข้าไป อาจจะแมนยูก็อาจจะสนใจตัวเชลซีก็อาจสนใจก็ จริงๆแล้วลูกค้าของเลสเตอร์ก็จะเป็นทีมใหญ่ๆของพรีเมียร์ลีกนั่นเลยที่ย้ายไปนะกองเต้ แม็กควาย ดิงวอลเตอร์ เราก็จะไปเพิ่มมูลค่าครับเมื่อเวลาที่ มันย้ายทีมไปแล้วเล่นเก่งๆคนที่เชียร์พวกทีมใหญ่เขาจะกลับมาเก็บการ์ด RC ของรุ่นแรกครับ ลองดูครับก็เป็นแนวทางในการส่งเกรดการ์ดครับก็มาพูดคุยกันได้ว่าใครส่งเกรดการ์ดใบไหนส่งทำไม ถึงเลือกใบนี้ในการส่งแล้วเลือกป้ายมันแบบไหนครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า การ์ดที่ผมส่งกลับมาแล้วจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงแค่นั้นเท่าไหร่ครับผม โอเคขอบคุณครับผม